เกมเปิดได้หลายวันแล้วเพิ่งได้มีโอกาสลงคลิปเอง แต่ก็ดีกว่าไม่ลงเลย เกมในวันนี้ที่ผมมาเล่นมีชื่อว่า ARENA Breakout Infinite เป็นเกมแนว Extraction Shooter ซึ่งตัวผมเองนั้นเคยได้เล่นมาก่อน แต่ไม่ใช่ฉบับเบต้า แต่เป็นฉบับของเกมมือถือที่มีชื่อว่า Arena Breakout เหมือนกัน แค่ไม่มีคำว่า Infinite อะนะ เลยพอเข้าใจคอนเซปต์ของเกมนี้อยู่ คร่าวๆ หรือไม่ก็เยอะเลย เพราะโดยส่วนตัวแล้วผมชอบเกมแนวนี้มาก มันทั้งกดดัน และยากสุดๆ และยังรวมไปถึงระบบต่างๆอีกมากมายที่มีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปืน ยากุญแจ แผนที่บอทโอ้ย เยอะแยะมากมาย แต่ไม่เป็นไรครับ ใครที่งงเหมือนผม เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันดีกว่า และผมจะพยายามไกด์ไปด้วยในตัวและเล่าเรื่องต่างๆในเกมนี้ในระยะยาวเลย เพราะงั้นแล้ว กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย ในส่วนของแชร์กับ sub เนี่ยเอาเยอะๆแค่แชร์ได้แชร์หน่อย ขอร้อง แล้วก็มีไลฟ์ทุกวันเสาร์อาทิตย์ด้วย แต่ผมเป็นคนแบบผีบ้าผีบอ ไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์วันใดวันหนึ่งนั่นแหละ ถ้าเกิดมันไม่สะดวกจริงๆ แต่ก็จะพยายามมาไลฟ์ให้ได้ทุกสัปดาห์ เพราะงั้นก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ว้าว กด4เพื่อยูโฮโอ้
Someone up ahead.
Rook,
โอ้ภาพสวยนะ
fire on my order. Fire.
ไอ้ยิงเหรอมันต้องแม่นๆหน่อย
Target down. We're clear.
น
Well done, Rook.
ี่ gameplay ที่เพื่อนๆเห็นกันส่วนนี้จะเป็นการสอนผู้เล่นใหม่ให้รู้จักกับระบบพื้นฐานของเกม ซึ่งทำออกมาได้ดีมาก ทั้งการเซตฉากและบรรยากาศ แต่หลังจากเล่นจบบรรยากาศในเกมจริงคงไม่เป็นอย่างนี้แน่นอน เพราะแม่งคนละโลกกับการสอนเลยเว้ย โอ้ เอาละเราจะออกไปจากที่นี่กัน โอเคเปิดแล้วเหมือนในมือถือเป๊ะๆเลยอะแต่แค่ cutscene บางอันอาจจะไม่ใช่แต่มัน เป็น cutscene เล่นได้ในมือถือบางอันมันเล่นไม่ได้เลย แฟด เมา หนีเร็วไม่นะ ปีเตอร์ และนี่ก็คือเผยโฉมหน้าบอส map Welcome to Gamo นะ เอาล่ะ เราต้องสร้างตัวละครให้ดูลุคแบบโคตรเท่โคตร badass หน้าเอเชียหน่อย ไม่รู้สิมันเล่นหน้าเอเชียแล้วมันโอเคป่ะล่ะ แต่ผมเป็นคนนี่ทรงผมคล้ายๆผมเลย ผมชอบตัดทรงสั้น รอรัว อ้าวทุกคนไอ้เหี้ยไปกันหมดแล้วกูนั่งตอบแชทแฟนกูอยู่ raid แรกของผมนั้นไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนหรือน่าสนใจสักเท่าไหร่ ผมจะโฟกัสไปกับการไล่เก็บทุกอย่างออกไปขายให้เยอะที่สุด ไม่ว่าจะของบอทหรือของตามบ้าน ให้อิ่มที่สุดเท่าที่จะอิ่มได้ สำหรับทุนฟรีตอนต้นเกมที่ไม่มีผู้เล่นหรือ impostor เลย ก็เน้นฟาร์มสบายๆ เอาออกไปให้เยอะที่สุด จะได้มีทุนเล่นต้นเกมเยอะๆ Perfect เอาออก ไม่ได้อยากได้ แต่ตรงด้านล่างเปลี่ยนไปอยู่นะ บางจุดไม่เหมือนกับในมือถือนะเนี่ย คงน่าจะละเอียดขึ้นเนี่ยตรงนี้มันจะต้องมีกระเป๋าเอกสารไง แต่มันไม่มี ตัวนั้นกูไม่ยุ่งกูเอากระสุน เขาออกกันหมดแล้ว เราก็ออกบ้างดีกว่า แล้ว ไป ตามกูเราใกล้โรงงานพอดีไปฟาร์มได้
หนึ่งขอเช็คกระสุนก่อน โอเคเต็ม
สิ้นหวังอีสปอร์ต เพื่อนๆที่เห็น gameplay นี้ต้องตั้งคำถามกับผมแน่นอน ว่าทำไมถึงข้ามเหตุการณ์มาไกลจังคำตอบคือคลิปที่อัดมาช่วงแรกของเกมมันมีปัญหา เปิดดูหรือตัดต่อไม่ได้เลย ผมเลยเอา footage อื่นมาตัดไปก่อน ก็สำหรับคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูการเดินทางช่วงสัปดาห์แรกของผมไปก่อนแล้วกัน แต่ในคลิปต่อไปเนี่ยจะระวังไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้อีกแน่นอนครับ
กระสุนลูกซอง
ไว้
จะมีจุดหนึ่งที่มันมีทางใต้ดินที่เราเคยเอาชีวิตรอดอยู่นี่ใช่ไหมเอิร์ธ เข้ามาดิ
อ่ะ
จำได้ไหมที่มึงโดนยิงขาเพื่อน
อืม
โคตรลุ้นระทึกชีวิตเลยเฮีย
ลองทั้งเกมเออ
ผมกับเพื่อนได้ทำการ loot ของด้านบนแบบคร่าวๆ ก่อนจะเดินลงไปห้องใต้ดินในเขต Small Factory มาไว้ก่อน6ช่องก็มีความหมาย
ไปดู ไหนขอปืนหน่อยปืนหน่อย
เอาสายโยงบ่ามา ในขณะที่ผมกับเพื่อนกำลังรูดของกันแบบแซบๆ อยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงบางอย่าง
อยู่ไหนอะข้างบนไปยัง
เอิร์ธเงียบดิ
เจ็บคนนอน
เอิร์ธเจ็บเหรอ เราไม่ได้กูไม่ได้เจ็บแล้วนะ
ไม่
ไม่ยิวเต็มแล้ว
ตาย ระวัง
เดี๋ยวบอทตัวนี้มันแปลกๆ ผู้เล่นแต่เอาเสื้อบอทมาใส่ไอ้สัตว์มึงเสร็จกูละ มีสุดหล่อหลุดมาจากไหนไม่รู้ก็โดนเพื่อนผมเป่าไป หลังจากนั้นพวกผมก็ได้ loot safe ฟรีและของทั้งหมดในเขตก่อนที่จะเดินออกไป โดนแล้ว ระหว่างเดินทางเจอพี่ชายมาจากไหนไม่รู้ ผมกับเพื่อนก็เลยได้มีโอกาสแวะพูดคุยกัน แต่การพูดคุยในครั้งนี้ ดันมีมือที่สามตามมาด้วย
หมดแล้วนี่กันนะ
หมดแล้ว มีแต่ต้องเตรียม running อะ เจ้าพร้อมบ่
ไป
ไม่เราเสียงดังไปแล้ว ลงตรงนี้ก่อน
เฮ้ย ป้าโดนยิง
ขาเหรอ
โดนยิงที่แขน
พร้อมวิ่งไหม
แล้วไม่ได้ผ่าไม่ได้เอาผ่าตัดมาด้วยไงไอ้เหี้ย
stamina เต็มยัง
แป๊บนึงไม่พร้อมแป๊บนึง
ไม่ทรงไม่สู้มันแล้ว เพื่อนก็ไม่มีผ่าตัด ผมเองก็ไม่มี จุดที่พวกเราอยู่ก็ค่อนข้างแย่สุดๆผมจึงตัดสินใจให้วิ่งหนีไปยาวๆ
ไปแค่ไหนกันนะไป
จนกว่าจะถึงทางออก
อ่าโดนยิง
ซิกแซกซิกแซก
โดดแล้วแม่งไอ้เหี้ย
อย่าโดดอย่าโดด
หยิบโดดสับแล้วสึกกูตาย
ไม่อย่าโดดอย่าโดดเออ stamina จะหมดเร็ว วิ่งปกติดีสุด ขวางความเจริญผู้อื่นมากกว่าจะเอาของ กระดานฟ้ามาดักนี้แน่นอน
คือ คือประมาณแบบว่า ไม่ต้องไม่มีใครรวยอ่ะ
ฮะ81,000เราใกล้ raid รอบนี้จะเป็นการลองออกแบบเซตประหยัดตามสไตล์ตัวเองดูตอนแรกคิดว่าจะมาฟาร์มสบายๆแต่ดันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น ไปเปิด
อ่ะโดนเปิดแล้ว
ฮะ เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเอิร์ธอย่าถึงถอย
โดนยิงเต็มตัวเลย อ่า
เอิร์ธ มีคนแอบอยู่ในบ้านฟาร์มถือลูกซองดักบันไดยังดีที่ฆ่าได้แต่ต้องแลกกับชีวิตเพื่อน ผมคงทำอะไรให้ไม่ได้มากนักหรอกเพราะว่าเอาเซ็ตประหยัดลงมา แต่ยังดีที่ตัวผมยังมีพื้นที่ว่างอยู่ เลยเก็บของของเพื่อนออกจาก raid ไปพร้อมกับตัวผม เพราะศัตรูมันเล่นแบบพลิกพลิกพลิกไปมา เอิร์ธเป็นปืนกลเอิร์ธได้เปรียบกว่า เธอเดินลูกถ้ามันเอาลูกซองนัดแรกเอิร์ธไม่ตายอ่ะเอิร์ธมีโอกาสชนะแล้ว แหล่ ตึกเจเลซี่ตึกเจเลซี่ <laughs> หลังจากนี้จะเป็นการตัดต่อในแบบที่ผมชอบแล้วกันนะครับผมเพราะว่าลองเล่าเรื่องไปเรื่อยๆดูแล้ว รู้สึกกระดากปากตัวเองสุดๆไปเลย แล้วมันแบบคันปากไปหมดไม่รู้ว่าตัวเองจะเก๊กไปไหนแต่เอาเป็นว่ารับชมกันต่อเลยดีกว่าครับผม แวะมาหยอกเล่นๆไม่โกรธนะ เชี่ยวิ่งไม่ขึ้นโอ้ วัดไม่ตาย การขนาดนี้ มึงคนแล้วไอ้ ใช่ไหมว่าใช่ละ ว่าไงสุดรอมึงยิงกูซะเจ็บเลยนะไอ้ ยิงเต็มตีนกูเนี่ย ไม่เองกะจะเอาปืนมีสเปค ใครวะ อ้าวสุดรอ มึงมานี่
ไปอ้วนแล้วเนี่ย
อ้วนแล้วเดี๋ยวไอ้นี่ใครเนี่ย ว่านี่ไม่ใช่ศพบอทอะ สุดรอพกอะไรมาหรือเปล่าหุ้ย ใส่ลิกกูขอ เพื่อนกูขอละใส่ลิกอันนี้กูขอเลย แม็กเอเคกูไม่เอาแล้วเยอะแล้ว ไม่เอาทิ้ง ไป อยากแค่ปวดยัง
อ่าเล็บยังไม่หมดเลย
เฮ้ย หนู เออคุ้มกันกูหน่อยคุ้มกันกูหน่อยเกือบตายอ่ะ ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
เออ อ่ะกระสุนหมด
วัด
ยัง ยังใช่กินยาแก้ปวด ยาแก้ปวดยังไม่หมดเลย
โอเคขั้นตอนสุดท้ายละขั้นตอนสุดท้ายของการรักษาละ
เฮ้ยอย่าพูดแบบนั้นดิรีบให้เสร็จก่อนค่อยพูด
เต็มแล้ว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 
มา โคกูต่อ
กูดักไม่ให้มันเข้ามาเฉยๆนะไม่ได้ยิงดักนะ กูกันมันออกมาเฉยๆ เพราะปืนกูยิงสู้ระยะไม่ได้ มีขาดำปะมีตรงไหนเป็นสีดำเปล่าหรือว่าไม่มี
แขนขา
เอาด้วย
โอเค
มีระเบิด damage ปะเอาไว้ไล่อะ
มี Molotov
เอิร์ธวิ่งฉีกขวาพร้อมนะ หนึ่งสองสาม
ขวาใช่ไหมขวาวิ่งวิ่งขวาเลยใช่ไหม
ฉีกวิ่งฉีกเฉยๆแต่เรายังอยู่ในปะทะอยู่ ทำนะ
แผลดำข้างหนึ่งได้อยู่คิดว่านะ
เอองั้นตามมา
ระวังนะเว้ย มันเดินไปฝั่งขวานะเห็นอยู่แป๊บนึง
ลงนานี้ไม่น่าเข้า
มันเดินเข้าไปข้างในอะระวังหน่อย
แล้วมึงขึ้นมาบนนี้ได้เพื่อนเดี๋ยวมึงตามกูนะ กูรู้เหลี่ยมเฉยๆรู้เหลี่ยมโดดเลยไม่มีปัญหา กินยาแก้ปวดไปก่อน
สัตว์อีกนิดนึงก่อนดีกว่า อย่าให้ร้องกรีดออกมาเฉยๆ
ไม่งั้นเขารู้ว่าเราเจ็บไงเอิร์ธ ดักประตูไว้ เดี๋ยวกูแบ่งของกับมึงให้อยู่ ให้ของกูเต็มมานะเพราะของกูว่าเริ่มอิ่มนิดนึง
เออกูหิวน้ำแล้ววะ
มีน้ำส้มให้อยู่เอาเปล่า
โอเค
เพราะมัน
ก็ยิงกูยิงเกาะกูไม่เข้าอ่ะมันยิงแขนขากูแทน
rate fire สูงอะ แต่มันเบาไอ้เหี้ยแต่สู้กูไม่ได้ไอ้เหี้ยกูเอากระสุนเผลอเอากระสุนทองมาเล่นไอ้เหี้ยมันยิงแป๊บเดียวแตก กระสุนทองปืนพกไอ้เหี้ยเอามาใส่เล่นเฉย30 นัด1แม็กพอดีอะเพื่อน เฮ
เฮ้ยคน้
ยเอิร์ธยิงได้ปะ มันยังไม่ตายเอิร์ธ อ้าวมันตายแล้วไอ้เหี้ยนัดเดียวเข้าคอ
เอาไม่ยิงอีกคนหนึ่งเหรอกูยิงอีกคนหนึ่ง
เอ้า <laughs> ไอ้ ก็ไอ้มันไม่ใช่บอทอ่ะไอ้ตรงนี้กูจำได้มันเป็นจุด spawn อ่ะ กูเห็นมันยืนยิงก็โง่กูอะไรนัดเดียวรู้เรื่องอ่ะ เดี๋ยวมาดูดิโอ้พ่อหนุ่มสวัสดีจ้า
หนุ่มช่างเศร้าเหลือเกินกูไม่ได้ยิงมึงนะ
ใช้เพื่อนเลย โอ้ย MP5 กูประหยัดงบแล้วพ่อหนุ่ม กระเป๋ามึงโจรจังอ่ะ ก็เลยมีเป้าหมายเล่นแล้ว
เปล่ากูแค่เอาของมาเคลียร์ทิ้งเคลียร์ทิ้งเคลียร์ทิ้งแล้วมันก็สนุกดี
แต่ว่าก็ไม่อยากตายด้วยใช่ไหมเพราะว่าการได้ฆ่ามันก็มีความสุขด้วยใช่ไหมล่ะ
ก็งั้นแหละ
ตายก็ไม่เสียดายได้เรียนรู้ด้วยซ้ำเพราะของมันตันแล้วเงินก็มีโอเคอยู่ ว้าวของเมือง เอามา
เดี๋ยวกูว่าจะเอาโมเส้นแบบไอ้บอกไปนะ
ไอ้นั่น
เก็บไว้ก่อนนะครับ
พี่โอ้ยกระสุนเทา เทา เทา เทาอีกแล้วเชื่ออันต่อไปก็เทาเอ้ยอันนี้ใช้ กระสุนทองเอา
สอง สอง เฮ้ย
เฮ้ยแฟด คน ตายหนึ่งตายหนึ่งหนูท่อหนูท่อเอิร์ธขึ้นมา ไปดูศพมันไหม
บอด
ตามมาตามมาเพื่อน
บอด
ไอ้สุดหล่อ มึงทำอะไรพวกกู หูอื้อหมดไอ้ ผิวดีขึ้นเยอะ กูจะเป็นสปอนเซอร์เจ้าแรกที่แบบน้ำมะเขือเทศมาสปอนให้ ไอ้พูดยังไม่ได้พูดยังไม่ได้ เซ็นเซอร์ไปก่อน แต่อย่าเพิ่งยิง ad สิรอเขามายิง ad ใส่เรา หนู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  เปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
เดินอีกทีหนึ่งเดินแต่ละทีไม่เจอเรื่องหมดแถวนี้
ไอ้หนูท่อไอ้เว่ได้มาจากไหนวะตายเอสเล็งไว้อยู่ใช่ปะกระสุนมึงไอ้เหลือกี่แม็กอะ
ใส่ใหม่ใส่ใหม่แล้วล่ะ
ใส่ใหม่ครบแล้วใช่ไหม
ใส่แม็กใหม่ละกูมี30แม็กอยู่
แม่งเราไม่มีระเบิดไว้เช็คความชัวร์ด้วย กูไม่เจ็บกูไม่เจ็บ มันยิงไม่โดน มึงตลอดเลยนะไอ้พวกเหี้ยกูเจอมา2 รอบแล้วนะไอ้ตัวแฝงก็โดนไอ้เหี้ยนี่อีกโอ้หัวใจกู
เข้าไปดูใกล้ๆไหม
เอาดิ
เออ
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บมันยิงแต่ขามันยิงแต่ขาระวังด้วยนะ ยิงอัดเข้าเยอะ
นอน
บรรจุกระสุนเข้าแม็กอยู่ เอิร์ธไม่ได้เจ็บใช่ไหม
นอน นอนคู่โอเคแตกสอง
โอ้ ปืนกูยิงไม่เข้าปืนมันก็ยิงไม่เข้ากูเหมือนกัน ลาลาลาอิ่มใจอิ่มสุขอิ่มใจ อิ่มนี่สินะของการที่เราเป็นคนอิ่มได้เพื่อน
รอบรู้ของการเป็นคนอ้วน
โคตรอิ่มเลยอะ เหมือนเดิมเลยเพื่อนรู้ใช่ไหมว่าต้องไปไหน
อ่า แป๊บนึงก็เดินติดเออ
โอ้ คลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่า หวังว่าจะชอบกันนะ หลังจากนี้จะทยอยลงคลิปเร็วขึ้น แต่จะเป็นแนวสอนเล่นซะมากกว่า ส่วนคอนเทนต์ระดับใหญ่ๆเบิ่มๆเนี่ย อาจจะต้องรอกันไปก่อน เพราะมันต้องใช้เวลาที่ค่อนข้างเยอะ และตอนนี้ก็มีโปรเจกต์คลิปหนึ่งที่ผมอยากจะลองทำดู ซึ่งผมคาดว่าเพื่อนๆต้องชอบกันแน่ๆ แต่ก็เวลาหมดแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน Bye see you to next video.